ดีๆเธอ ตีหมุนน่ะเออนั่นแหละเคสวยใจปลาแปดคูณสองไปดิแล้วก็วายมาทำครับจากนั้นว่าทาโก้หายสวยใจปลาเขาเรียกทาโก้หรือเปล่าวะ ใช่ไหม เดี๋ยวค้นหาแป๊บ มันเรียกทาโก้ไหมวะจาน กูจะได้เรียกถูกยัด มันเป็นขนมฝั่งเม็กซิกันเหรอใช่ไหมมันเป็นขนมหรือเปล่ามันเป็นขนมแล้วเป็นของคาวผมก็ไม่เคยกินนะผู้ชม ทาโก้เขาเรียกทาโก้ไหม ทาโก้ใช่ใช่ใช่ผู้ชมทาโก้ทาโก้ ตาโก้เป็นอาหารเม็กซิโกพื้นเมืองโอเคนะ จะได้ไม่เสียโง่ เดี๋ยวก็ไปเรียกผิดอีกเอา ทฤษฎีไม่มองจอว่า3,900มาไงอ่ะ เออนั่นแหละเอมาสวนยาพลาแปดโอ้โหตัวแพงกว่านี้จอน ปันเราใหญ่ลงจังอยู่ในจ้อย เอาจ่ายใส่ตุ้ยอ่ะ เอา โอ้ขอทุนคืนก็ได้ทุนคืนอ่ะเย็ด ไปจบเจ้าไม่เล่าเรือครับแยกย้าย จอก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  เออมันก็ต้องอย่างนี้ดิ